กลิ่น กลิ่นนี้ได้ไหมกลิ่นนี้พอจะ ถูกต้องไหมถูกต้องไหม ได้ไหม
ได้ได้
ได้
ได้
ได้แม่ โอเค
อ่ะ
กติกาง่ายๆเลยเดี๋ยวเราจะทำการฉีดน้ำหอมลงที่ Post-it
ครับ
นะคะคนดีคนดีโปรประโคมว่า
เราอาบเลยไหมครับเราอาบโพสต์อิท
Post-it อยู่ตรงนี้แล้วใช้มือดึงออกโอเค
โอเค โอเค เหมือนการดมกลิ่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบจะช่วยเราหา Post-it ได้
ถูกต้อง
โอ้ผมถนัดอยู่แล้วเราเป็นอัลฟา
เอ้ย
มาเลย
โอเคเธอหลับตามาค่ะคุณโบ
เลย โอ้มันจะง่ายเกินไหมอ่ะ
แต่ไม่เป็นไร
เอาแบบง่ายๆก็ได้วันนี้เราแพ้เขาสักเกมหนึ่งได้ไหม
เอาเนี่ยแปะที่หัวใจแล้วใบให้เลย
อ่ะเราไปบอกเขาทำไม
ไม่ให้ไงเราใบต่อให้สักอันหนึ่ง
เราไปบอกเขาทำไม อ่า
เนี่ยเอาอีกแล้วใช่ไหม
แล้วท่าต้องเป็นยังไง สามละสี่นะฮะ
แล้ววันนี้ชุดเขาอ่ะสี่ชั้นนะ อันนี้บิวเปล่าเธอ
พาเวลห้ามลืมตา พาเวลห้ามลืมตานะคะ ครบยังครบยัง ตรงไหนตรงไหน เอาแล้วก็คือจะต้องทำการดมเพื่อดึง เอาสิ แล้วก็หล่น หล่นหมดเลย
อันนี้ติดไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ย
ครับ ตอนนี้ติดไปจะครบ10แล้วมันก็หล่นเหลือ2
<laughs> ค่อนข้างนะ
ครบไหมคนดีคนดีจำได้ไหมคะว่าติดไปเท่าไหร่
ไม่ได้
ประมาณนี้
ค่อนข้างหนูลูก
คุณพาเวลคุณห้ามลืมตานะคะ
ไม่ลืมครับผมปิดสนิทเลยจ้ะพร้อมแล้วค่ะ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่คุณพาเวล
ไม่รู้เลยตอนนี้เอาตรง
<laughs> ครบถ้วนไหม สมมุติว่าครบ คุณพาเวลคะคุณมีเวลานะคะในการ
ครบครับ
แน่นอน
ดึงกระดาษเหล่านี้ออก
ครับ
ภายใน1นาทีคือ60วินาที
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีตัวจับเวลาขึ้นบนบอร์ดให้พอหมดเวลาคุณยกมือนะ
โอเค โอเคครับ
พร้อมไหม
โอเคพร้อมครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วคุณต้องทำการหมุนตัวก่อน3รอบ
ปั่นจิ้งหรีดครับปั่นจิ้งหรีดหนึ่ง
เลย
เพื่อไม่ให้เขาแอบดู โอเคเกิน โอเค ครบถ้วนไปเรียบร้อยคุณพาเวลคุณหันฝั่งนี้
แป๊บนึงแมวมึง
เออ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มจับเวลา อ้าวเวลาไม่จับ จับอยู่อ๋อโอเค
เฮ้ยไม่กินเหรอ
อ่ะ
เฮ้ย
คุณ ดมดมแบบว่าดมห่างๆก็ได้เพราะน้ำหอมเป็นน้ำหอมแบบพรีเมียมขายที่มัลติบิวตี้นะคะ เธอตอนนี้พาเวลได้แผ่นเดียวจะหมดเวลาแล้วพาเวล
นะจะหมดเวลาแล้ว
30 วินาทีสุดท้าย
ว้าย โอ้ย ฮะ เฮ้ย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 
เออ
โอ้ย
15 วินาทีสุดท้าย
It's a game อยู่นิ่งๆหน่อยดิ
เขาปัดตกเองเหรอจริงๆไม่ได้หรอกวันเนี้ย
รู้แล้วว่าใครน่าจะเป็นคนชนะ
หาไม่เจอแล้วอ่ะหมดแล้วมั้งเนี่ย
คุณพาเวลมันใกล้มาก
นี่เอาอยู่นี่อยู่นี่เอาให้ดมเลยให้ดมเลย
หมดเวลา ได้ไปทั้งหมด
แป๊บนึงนะหนึ่ง
เฮ้ยมันก็เยอะอยู่นะเนี่ย
อุ้ยเยอะนะ
สองสามสี่ห้าหก
ฮะ หก
ไปนี่หกใบ
เก่งมากมาฝากไว้ที่พี่โซต่อนะ
ครับขอดูหน่อย มีอีกไหม
เออ พอแล้ว พอแล้ว
มามีแกล้งผมอีกแล้ว
มามีมาเวลแกล้งครู
โอเอโอเอ
โอเค
โอเค
มาถึงตาของพาเวลบ้างคุณบูคะคุณหลับตานะคะ
ครับ ง่ายอยู่แล้ว
คุณห้ามลืมตาโดยเด็ดขาดไหนดูซิ
หนูต้องห้ามโกงนะ
โอเคผมไม่โกงอยู่แล้วผมจะนั่งรอ
คุณนั่งรอตรงนี้เลยมา
โอ้โห เด็กรอรถเมล์ไปโรงเรียน
<laughs> น่ารักมากคุณพาเวลโพสต์อยู่ที่คุณนะคะ
น่ารัก อ๋ออยู่ตรงนี้ครับอยู่
โอเคเดี๋ยวเราทำการแบบว่าขอแปะก่อนนะภูห้ามหันมานะคะ15 แผ่น หนึ่ง สองอ่ะหล่นหล่นหล่นคุณคนดีหล่น
ว้าว
หล่นหล่น
ว้าวลืมตามาเจอกล้องเต็มเลย ไม่เป็นไรหรอกผมไม่เห็นพี่หรอกผมจะมองหน้าแฟนๆทุกคนดีกว่า
อุ้ยหรือเปล่า
แม่ผมมองกล้องอย่างเดียวครับนี่
โอเคโอเค คุณพี่คนไหนเปิดกระจกหรือเปล่าคะแอบให้น้องบูดูหรือเปล่าคะ กำลังจะบอกว่าน้องกลับเวทีไม่ได้น้องเอาแล้วน้องเก่งเกินโอเค น้องบู เราต้องทำการหมุนตัวก่อน3 รอบ
Spin spin spin
1 2 3โอเคพร้อมไหมคะ
หมามึนหมามึน
เธอเขาอยู่ฝั่งนู้นโอเคพร้อมไหม
ฮัลโหล
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย not start yet
คะ จับเวลา
Go
ครูเอาให้ได้เกิน6 ใบหนูชนะเลย
ค่อนข้างหล่นหมด
ฮะ
ครูหนูอย่าไปปัดออก
โอ้ยหนีดิ
ไม่พี่จะมาโลโก้
สอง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 เว้ยเจอแล้วสาม
กูแอบมองหรือเปล่า
แม่ผมนี่หลับตามิดชิด
หลับตามิดชิดแกคำพูดน่ารักเกิน
แวะแวะมาหมีมาหมีแวะแวะ
เฮ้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  Your elbow touch
เออเธอใจเย็นเหลือ20วินาทีสุดท้าย
ฮะ เฮ้ย ไม่เจอเลยอ่ะ
โอ้เยอะแยะหนูคิดไกล
ครบยังเธอได้เกิน6ยัง
สองอัน
ได้2อัน หรืออีก2อัน ตาอันนั้นพีซายค่ะพอดี5 วินาทีสุดท้าย
ไหนอ่ะ ไม่มีเลย
4 3 2 1หมดเวลา
วาย
ได้ไปทั้งตัวเลยเมื่อกี้ได้กอดไปแล้ว1 ที
เนี่ยเยอะแยะไปหมด
ได้กี่ใบพอดี
ไม่ใช่สามเองอ่ะ
รู้เลยใครแพ้
รู้แล้วใครแพ้
โอ้โห คุณโกง
ก็หา
นี่คุณปัดลมออกหมดเลย
หนู เขาบอกให้ดมไม่ใช่ลูกรู้ว่ามันห้ามใจไม่ไหวแต่
ค่ะ อะ
ค่อย
อ่า
ไม่ไหวนะ
เย้
ๆโอ้ยขี้งอแงจังเลยอ่ะ
ฟ้องมาหมี ฟ้องมาหมีอ่ะ
โอเค
โอเค are you ready?
เขาน้องเขารู้แล้วเมื่อวานผมสอนกันไปแล้ว
เออ
แล้วพอเสร็จจากงานก็ไปสอนกันอีกที่บ้าน
อ่า
ครับ
เย็นแววนะ
คุณจะต้องลงไปแล้วกวาดน้ำด้วยนะ
โอ้โห
ทำให้เหมือน MV
เออเขาไม่สอนถึงท่านั้นก็สอนแค่นี้แค่
ยังไงคะ
เออ
สอนแค่นิดเดียวดิ
โอเค อันนี้คือเทปที่สร้างเดี๋ยวร่างที่เป็นจะเป็นหลังจากนี้คุณพี่ขาพร้อมไหมหนู
ตอนนี้มีหลายเวอร์ชันเหรอ
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ
ก็ได้มา
โอเคเอาไมค์มาเอาไมค์มาเอาไมค์มา
เดี๋ยวบิน
เดี๋ยวบินเดี๋ยวไมค์บินโอเค
ขอเสียงกรี๊ดให้น้องภูหน่อยครับ
เอาแล้ว ทุกคนฝากความหวังไว้แล้ว วันนี้มัลตี้ ดีดีปาร์ตี้ X พูพาเวลจะติดเทรนด์หรือเปล่าอยู่ตรงนี้แล้ว
เออ
<laughs> พอไหมพอดี โอเคถ้าพร้อมแล้วคนนี้เดิมหน้านิดนึงได้ไหมหรือกลัวตก โอเคโอเค ถ้าพร้อมแล้ว Music
เออไปต่อ เออ
เออ
โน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 
เออ สุดยอดนะได้ไหม
เอาตรงๆนะครับบอกเลยว่าพี่ไทม์ไทยมาเห็นเนี่ย
ยังไง
ก็ Amazing Thailand เขาก็แบบโหเพลงกูสร้างไว้แบบ
อ๋อ พร้อมไหมพร้อมไหม โอเคถ้าพร้อมแล้ว1 2 3
ไม่เมื่อกี้ยังขี่หลังเฉย ดีนะไม่มานาทีนะ
ไปไหน เธอ
เอาละ
หนูทำแบบนี้ไม่ได้
ไม่ผมขี่หลังเขาเฉยๆไง
อ๋อ อ๋อ โอเค เธอ ตอนนี้ทุกคนใจหายกันหมดเลย
ร้อนมากตอนนี้ร้อนมากร้อนมาก
ตอนนี้ร้อนมาก
ร้อนร้อนร้อนแต่ขอห้องร้อนร้อนไม่อยากห้องเย็น
โอเค
ร้อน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 ขอโทษได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราห้ามแบบนี้
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคถือว่าเมื่อกี้ทุกคนไม่รู้กันขอความร่วมมือ
โอ้ไม่มีใครเห็นเมื่อกี้ไม่มีใครเห็น
ขอความร่วมมือลงไปในแท็กด้วยในภาพรวม ขอความร่วมมือแบบแกล้งๆในสุขุมวิท11เกิดขึ้น
ค่อนข้าง ค่อนข้างตอนนี้ค่อนข้าง
ร้อนเนาะ
ห้องเย็น welcome เลย โอ้โหได้เลย up ในนั้น